สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆกับ Wake Up News ทาง Voice ที วี นะครับพบกันวันวันพฤหัสบดีนะครับกับคุณชูวัฒน์อาจารย์ศิโรจน์ผมสัตย์สิพงศ์นะครับสวัสดีอาจารย์ศิโรจน์
สวัสดีครับคุณสติพงศ์
พี่ชูวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
นะครับปลายสัปดาห์แล้วนะครับแต่ว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับต้องจับตาไปที่พรบควบคุมสื่อนะครับวันนี้ก็
ครับ จับตา
ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
จับอย่างเงี้ยนะ
จับตา
จับตา แล้วจับยายไหมครับ
นะฮะ <laughs> แต่เช้าเลยนะครับอาจารย์นะฮะต้องถามคุณพัสวีแล้วนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จับยายครับ
คิดว่าวันนี้วันศุกร์แล้ว
คุณพัสวีครับ วันนี้วันศุกร์เหรอฮะ
ไม่ใช่คิดว่าวันนี้วันศุกร์ไง
ครับ อ๋อ
นะโอ้ยดูหลายๆคนดูยังงงๆอยู่นะสวัสดีคุณชูวัฒน์นะคะแล้วก็อาจารย์
ครับ
ศิโรจน์นะคะ
สวัสดีครับ คุณยายพัสวีครับ
ทำไมต้องเป็นคุณยายล่ะ
เมื่อกี้เราจับตาจับยายกันอยู่ครับ
โอ้ยไปไปคาเฟ่ที่เมื่อคืนหรือเปล่าคะอาจารย์เนี่ย <laughs> ขอบคุณคุณศศิพงศ์ค่ะ รายงานข่าวสำคัญกระชับจับทุกประเด็นนะคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกานะคะช่วงแรกค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับดิฉันพัสวีทิติพรวัฒนกุลนะคะเริ่มกันที่รัฐบาลค่ะจัดสถานที่ให้ประชาชนร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าส่วนต่างจังหวัดนะคะก็จัดถวายพระเพลิงในสถานที่ที่แต่ละจังหวัดได้จัดเตรียมไว้ค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าว่าหัวใจของงานอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะซึ่งเป็นสถานที่จัดสร้างพระเมรุมาตรและพระราชพิธีผู้ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมจะมีเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เปิดเป็นการทั่วไปสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะรัฐบาลจะจัดสถานที่ไว้รองรับโดยเฉพาะทางนี้กระทรวงมหาดไทยจะจัดทำซุ้มประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตให้ฉายภาพจริงจากพระบรมโกศแจกจ่ายไปทั่วประเทศเหมือนกันทั้งหมดเพื่อให้ประชาชนไว้วางดอกไม้จันทร์โดยกรุงเทพมหานครจะมีซุ้มใหญ่อยู่รอบท้องสนามหลวงซุ้มเล็กและกระจายอยู่ตามวัดต่างๆส่วนในต่างจังหวัดค่ะจะถวายพระเพลิงในสถานที่ที่แต่ละจังหวัดจัดเตรียมไว้เช่นเดียวกับต่างประเทศค่ะ
ประชาชนชาวไทยนั้นถือว่า รัฐบาลเชิญชวนเพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องไปอยู่ในที่ในทางซึ่งได้จัดเตรียมเอาไว้ แล้วท่านก็คงจะมีส่วนร่วมได้อย่างแค่ในระดับอย่างนั้น ตัวอย่างเช่น ก็จะมีการ สร้าง เป็นเหมือนกับซุ้ม ที่จะประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งได้พระราชทานพระราชานุญาตให้ ช่างเนี่ยไปฉายภาพจริง จากพระบรมโกศ ก็จะเป็นภาพพระบรมโกศกับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และเป็นภาพอย่างเดียวกันเราให้กระทรวงมหาดไทยทำจะแจกจ่ายไปทุกแห่งทั่วประเทศ
<laughs> ที่ประชุมร่วมระหว่างกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ร่วมพิจารณามาตรการระงับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตออกจากระบบ ไอ เอส พี ภายใน เจ็ดวันค่ะ
ขอให้ผู้ให้บริการ ไอ เอสพียังเปิดให้บริการได้
นายฐากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.นะคะกล่าวว่าที่ประชุมระหว่างกสทช.กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี และหน่วยงานด้านความมั่นคงมีมติให้มีคำสั่งไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี ให้นำเนื้อหาที่ขัดต่อกฎหมายตามที่กระทรวง ดี อี มีหนังสือแจ้งออกจากระบบ ไอ เอส พี ให้เสร็จสิ้นภายใน เจ็ด วันนะคะนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งหากพบว่าระบบของ ไอ เอส พี ยังมีข้อมูลที่ผิดกฎหมายค้างอยู่ก็คือจะดำเนินคดีตามกฎหมายมีโทษนะคะตั้งแต่การปรับหรือโทษทางปกครองระงับหรือพักใช้ใบอนุญาตขณะที่หน่วยงานอื่นจะดำเนินการเอาผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องค่ะ
เพราะฉะนั้น ไอ เอส พี จะต้องดำเนินการแยกข้อมูลดังกล่าวนะครับ วันนี้ทาง กระทรวง ดี อี ได้มีหนังสือถึงทางสำนักงานกสทช.เพื่อให้ดำเนินการส่งแยกข้อมูลต่างๆโดยที่จะให้ส่งให้ทางสำนักงานกสทช.ส่งให้กับผู้บริการ ไอ เอส พี ว่าข้อมูลใดที่ผิดกฎหมายที่มีคำสั่งศาลไปแล้วนะครับขอให้ทาง ไอ เอส พี ดำเนินการแยกข้อมูลดังกล่าวออกให้เสร็จภายในเจ็ดวันนะครับหากครบเจ็ดวันแล้วทางสำนักงานกสทช.จะร่วมกันกับทางกระทรวง ดี อี ปอทและหน่วยงานทางด้านความมั่นคงนะครับ เข้าไปตรวจสอบว่าข้อในถังข้อมูลของท่านเนี่ย มียังมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
มากันที่เรื่องของเวทีการสร้างความสามัคคีปรองดองกันบ้างนะคะกระทรวงกลาโหมค่ะเชิญพรรคการเมืองกลุ่มการเมืองและภาคส่วนต่างๆเข้าหารือเวทีปรองดองเพื่อทบทวนข้อเสนอในรอบสุดท้ายก่อนส่งมอบให้กับคณะกรรมการชุดที่สองค่ะ พลเอกชัยชาญช้างมงคลปลัดกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะอนุกรรมการรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองเผยการประชุมกลุ่มย่อยร่วมกับพรรคการเมืองและภาคส่วนต่างๆซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะและมีการเสนอความเห็นที่สร้างสรรค์ทั้งสิบประเด็นมีพรรคการเมืองเข้าร่วมสามสิบห้าพรรคพรรคภาคประชาชนสามสิบหกกลุ่มและกลุ่มการเมืองหนึ่งกลุ่มนั่นก็คือนปช.ค่ะส่วนกปปส.ส่งเอกสารเข้ามาร่วมเสนอเพิ่มเติมรวมแล้วก็มีผู้เข้าร่วมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนปลัดกระทรวงกลาโหมระบุว่าภาพรวมมีข้อเสนอด้านการเมืองมากที่สุดระบุว่าต้องการมีการพัฒนาพรรคการเมืองบุคลากรทางการเมืองและให้ความรู้ด้านประชาธิปไตยแก่ประชาชนรวมทั้งให้พัฒนาด้านการศึกษาและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
สรุปได้ว่าอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของรับฟังความคิดเห็น เดี๋ยวก็สรุปเป็นเอกสารความเห็นร่วม แล้วก็จะส่งให้คณะที่จะไปจัดทำสัญญาประชาคมร่วมไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
เบื้องต้นภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ค่ะก็จะได้ข้อสรุปจากทั้งส่วนกลางภูมิภาคส่งต่อไปยังคณะกรรมการชุดที่สองรวบรวมความเห็นจากนั้นค่ะส่งให้อนุกรรมการชุดที่สามไปจัดทำข้อเสนอสร้างความสามัคคีปรองดองก็คาดว่าร่างสัญญาประชาคมฉบับแรกนะคะจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือเป็นไปตามกรอบเวลาจากนั้นจึงจะเปิดเวทีให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์และส่งต่อไปยังรัฐบาลรวมถึงองค์กรที่เกี่ยวข้องค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะสั่งให้ตำรวจภูธรภาคห้าตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและสอบวินัยตำรวจแม่ฮ่องสอนสามนายที่พัวพันกับการค้าประเวณีค่ะ พลตำรวจตรีภานุเดชบุญเรืองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนความผิดคดีธุระจัดหาหรือว่าค้าประเวณีหลังมารดาผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจกองปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือว่าปคมคุมตัวเข้ากรุงเทพมาสามคนค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือดาบตำรวจยุทธชัยทองชาสังกัดสถานีตำรวจภูธรน้ำเพียงดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งก็จะนำสำนวนคดีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมามาตรวจสอบด้วยนะคะเพื่อหาแนวทางสอบปากคำหาหลักฐานเพิ่มเติมคดีนี้คุณผู้ชมแยกเป็นสองข้อหาด้วยกันนั่นก็คือข้อหาค้าประเวณีตำรวจภูธรภาคห้ารับผิดชอบส่วนข้อหาค้ามนุษย์นี่นะคะปคมจะเป็นผู้ดำเนินคดีนะคะ เรื่องนี้พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวนะคะว่าคดีนี้มีตำรวจสามนายเข้าไปมีส่วนพัวพันกับการซื้อบริการระดับรองผู้กำกับการและผู้บังคับหมู่ซึ่งก็มอบหมายให้ตำรวจภูธรภาคห้าตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและสืบสวนทางวินัยตำรวจทั้งสามนายแล้วโดยไม่ได้เร่งรัดกรอบเวลานะคะเพราะว่าต้องว่าไปตามพยานหลักฐานโดยเฉพาะผู้เสียหายซัดทอดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนซื้อบริการลูกสาวเบื้องต้นยังไม่พบหลักฐานว่ามีข้าราชการสังกัดอื่นเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ขณะที่ตำรวจภูธรเมืองแม่ฮ่องสอนก็เรียกผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารกว่า สามสิบ รายนะคะมาหารือและกำชับห้ามไม่ให้มีการค้าประเวณีอย่างเด็ดขาดด้วยค่ะ ตำรวจปทุมธานีนะคะได้รวบผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าปล้นทรัพย์นักศึกษาชายมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอ้างว่าเหยื่อขัดขืนนะคะจึงตัดสินใจใช้ปืนยิงพบประวัติก่อเหตุในลักษณะเดียวกันหลายคดีในช่วงสงกรานต์ส่วนผู้ต้องหาอีกรายก็อยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ ตำรวจนำตัวนายรัชศักดิ์กุลใหม่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและนายฤทธิเดชอักษรวิทย์อายุ ยี่สิบ ปี สองในสามผู้ต้องหาพร้อมของกลางนั่นก็คือปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกหลังไปร่วมกันปล้นฆ่านายธนพลธนากรปิ่นทองเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณป้ายรถเมล์ย่านลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นจุดที่ใช้ปืนข่มขู่แต่ว่าผู้เสียหาย ต่อสู้ผู้ต้องหาเลยใช้ปืนยิงเสียชีวิตจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเคยก่อคดีชิงทรัพย์มาแล้วสามคดีติดกันในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ระบุว่าคนร้ายเนี่ยคือประสงค์ต่อทรัพย์สินไม่ได้คิดทำร้ายเจ้าทรัพย์แต่ว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าคนร้ายและมีการต่อสู้จึงใช้ปืนที่นำมาข่มขู่ยิงก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีแต่สุดท้ายถูกตำรวจตามรวบตัวได้เบื้องต้นได้ตั้งข้อกล่าวหานะคะนั่นก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นปล้นทรัพย์มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาไปในที่สาธารณะส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายค่ะคุณผู้ชมก็คือนายอัธวิทย์โพสีอยู่ระหว่างการหลบหนีซึ่งชุดสืบสวนออกไล่ล่าเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีค่ะ พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสนะคะผู้อำนวยการสำนักสื่อสารวัดพระธรรมกายก็เข้ารายงานตัวสอบคำให้การที่ศาลอาญารัชดาในข้อหาที่โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ปลุกปั่นให้ประชาชนมีความศรัทธาวัดพระธรรมกายแต่อย่างไรก็ตามยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายเดินทางมาที่ศาลอาญารัชดานะคะเพื่อสอบคำให้การหลังพนักงานอัยการแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานั่นก็คือผิดพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาและการกระทำด้วยวิธีใดอันเป็นการยุยงให้เกิดความปลุกปั่นไม่สงบในบ้านเมืองตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก สามสองแปดและหนึ่งหนึ่งหกกรณีที่โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาปลุกปั่นให้ประชาชนมีความศรัทธาวัดพระธรรมกายเกิดความไม่พอใจต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานในช่วงที่มีการประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตรึงกำลังเข้าตรวจค้นภายในวัดพระสนิทวงศ์ยืนยันนะว่าข้อความที่โพสต์เป็นข้อเท็จจริงตามภาระหน้าที่ของผู้อำนวยการสำนักการสื่อสารไม่ได้โพสต์ในนามส่วนตัวนะคะขณะที่ทนายความค่ะนายวินยัตชาติมนตรีระบุว่าก็เตรียมกระบวนการต่อสู้คดีในชั้นศาลและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะโดยศาลอาญารัชดานัดตรวจพยานหลักฐานเพื่อแย้งข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์หัวเว่ยเนี่ยบอกว่าไม่ตรงกับสเปคที่โฆษณาโดยเตรียมที่จะเรียกกสทช.ชี้แจงสเปคตรงตามที่ขออนุญาตหรือไม่หากพบไม่ตรงจะให้คืนโทรศัพท์หากไม่ถูกต้องค่ะ นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบมีการรายงานปัญหาผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหัวเว่ยเมทเก้าและ พี สิบ ที่มีผู้บริโภคร้องเรียนว่าถูกเอาเปรียบจากผู้ผลิตค่ะไปใช้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่มันไม่ตรงตามสเปคหน่วยความจำ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง แต่ในโทรศัพท์บางเครื่องเนี่ยใส่หน่วยความจำ ยู เอฟ เอส สองจุดศูนย์ ส่งผลให้มีประสิทธิภาพการใช้งานที่มันน้อยลงนะคะ ซึ่งทางสคบบอกว่าจะทำเรื่องสอบถามไปยังคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติถึงขั้นตอนที่ยื่นเสนอตอนที่ขออนุญาตจำหน่ายโทรศัพท์ในเมืองไทยมีการแจ้งสเปคถูกต้องหรือไม่หากเป็นการแจ้งที่ไม่ตรงกับที่ระบุไว้สคบก็จะเชิญผู้ประกอบการในไทยมาสอบถามและหารือเพื่อหาทางออกซึ่งอาจจะให้มีการคืนเครื่องและชดใช้ให้กับผู้ที่เสียหายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนค่ะ ประเทศไทยนะคะก็เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมสุดยอดสภาการเดินทางและการท่องเที่ยวโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที ที ซี นะคะซึ่งก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนโดยรายงานที่ประชุมระบุว่าไทยติดท็อป สิบ ตลาดท่องเที่ยวที่เติบโตสูงค่ะ นายเดวิดโคซิลประธานและ ซี อี โอ ดับเบิลยู ที ที ซี ก็มองนะคะว่าประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆค่ะและปีนี้นะคะอุตสาหกรรมการเดินทางและท่องเที่ยวของไทยก็ยังเติบโตอย่างแข็งแกร่งรัฐบาลจึงต้องดำเนินโครงการเพื่อความยั่งยืนตามที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาการท่องเที่ยวฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ดีงามเอาไว้ค่ะในรายงานฉบับใหม่ของ ดับเบิลยู ที ที ซี พบนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อุตสาหกรรมการเดินทางและท่องเที่ยวของไทยขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ด อยู่อันดับ สิบ ของโลกค่ะที่เติบโตเร็วที่สุดในทศวรรษหน้าส่วนปีนี้คาดว่าสัดส่วนรายได้จะขยายตัวร้อยละ หกจุดเก้า มีการจ้างงาน หกล้านหนึ่งแสนตำแหน่งพร้อมประเมินการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติระหว่างพักในไทยระยะ สิบ ปีข้างหน้าจะมีมูลค่ารวมถึง สี่ล้านสองแสนล้านบาทประเทศไทยจึงต้องเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริหารจัดการผลกระทบจากการท่องเที่ยวที่มีต่อชุมชนสภาพแวดล้อมและมรดกทางวัฒนธรรมค่ะส่วนการประชุม ดับเบิลยู ที ที ซี ในปีนี้นะคะก็มีธีมที่ว่า Transforming Our World นะคะหรือเปลี่ยนโลกให้ยั่งยืนค่ะโดยตลอด สอง วันของการจัดงานก็คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะจะมีการประชุมกลุ่มย่อยที่น่าสนใจหลายหัวข้อเลยอาทิการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอิสรภาพในการเดินทางความปลอดภัยเป็นต้นค่ะ เรือจีนยังคงเดินหน้าสำรวจชั้นดินและหินในแม่น้ำโขงเข้าสู่วันที่หกแล้วนะคะโดยพบหินหลากหลายชนิดพร้อมนำขึ้นมาศึกษารวมทั้งเตรียมติดตั้งเครื่องวัดระดับน้ำตลอดแนวเพื่อใช้การเดินเรือสินค้าค่ะ เรือบริษัทเอกชนจากจีนนะคะเดินหน้าเข้าเจาะสำรวจชั้นดินและหินในแม่น้ำโขงต่อเนื่องค่ะโดยเรือจากจาฟู่สามซึ่งก็มีแท่นเจาะชั้นดินและหินใต้น้ำยังคงขุดเจาะบริเวณน้ำตื้นในพื้นที่เขตสามเหลี่ยมทองคำนั่นก็คือระหว่างอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตรงข้ามเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วสปปลาวนะคะซึ่งตามแผนจะต้องขุดเจาะสำรวจบริเวณนี้ถึงสิบหกจุดด้วยกันค่ะจากการสำรวจเข้าสู่วันที่หกพบหินใต้น้ำรูปแบบต่างๆพร้อมกับเก็บหินตัวอย่างดังกล่าวหลากหลายประเภทหินเลยนะคะเพื่อขึ้นมาศึกษาต่อไปขณะที่เรือสำรวจอีกลำก็คือเรือฉีตงเก้าก็วัดระดับแม่น้ำโขงตลอดลำน้ำที่ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนเพื่อที่จะติดตั้งเครื่องวัดระดับน้ำตลอดแนวใช้เดินเรือสินค้าโดยจะสำรวจย้อนขึ้นไปถึงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำรวมระยะทางคือประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ สำหรับโครงการปรับปรุงร่องแม่น้ำโขงของเรือจีนดังกล่าวก็อ้างตามข้อตกลงการเดินเรือพาณิชย์แม่น้ำโขงตอนบนสี่ชาติก็คือ Thai สปปลาวเมียนมาและจีนตอนใต้โดยจีนก็รับขับเคลื่อนมีกำหนดดำเนินการตั้งแต่เมืองซือเหมามณฑลยูนานแขวงหลวงพระบางสปปลาวระยะทางประมาณแปดร้อยเก้ากิโลเมตรที่ผ่านมาก็ดำเนินการระยะแรกไปแล้วส่วนใหญ่อยู่ในเขตจีนสปปลาวและก็เมียนมาค่ะ สหรัฐภายใต้การนำของนายโดนัลด์ทรัมป์ยังคงเดินหน้าผลักดันมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะกดดันให้เกาหลีเหนือล้มเลิกโครงการพัฒนาขีปนาวุธค่ะ วุฒิสมาชิกของสหรัฐกว่าร้อยคนนะคะเดินทางไปยังทำเนียบขาวในกรุงวอชิงตันค่ะเพื่อร่วมฟังคำแถลงและทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายที่สหรัฐมีต่อเกาหลีเหนือผู้ที่ขึ้นกล่าวคำแถลงก็คือพลเอกเจมส์แมททิสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายเล็กซ์ทิลเลอร์สันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ระบุว่านายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐมีนโยบายกดดันให้เกาหลีเหนือล้มเลิกโครงการพัฒนาขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์ด้วยการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจพร้อมกับใช้การเจรจาทางการทูตร่วมกับชาติพันธมิตรโดยเฉพาะกับจีนค่ะซึ่งก็เป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศของเกาหลีเหนือ นอกจากนี้กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐยังอาจจะพิจารณาให้เกาหลีเหนืออยู่ในบัญชีรายชื่อประเทศที่สนับสนุนการก่อการร้ายอีกครั้งค่ะก่อนหน้านี้นะคะเกาหลีเหนือก็เคยถูกขึ้นบัญชีรายชื่อประเทศที่สนับสนุนการก่อการร้ายมาแล้วแล้วก็ถูกถอดชื่อออกจากบัญชีเมื่อปี สองพันแปด หลังเกาหลีเหนือยอมให้ตรวจสอบโครงการนิวเคลียร์นั่นเองค่ะ ขณะที่พลเรือเอกแฮร์รี่แฮร์ริสนะคะผู้บังคับการกองทัพเรือสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกก็เชื่อว่าเกาหลีเหนือจะพยายามยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่เมืองในสหรัฐทันทีที่พัฒนาการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลสำเร็จแต่ยืนยันนะคะว่ากองทัพสหรัฐก็มีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเพื่อรับมือการโจมตีของเกาหลีเหนือด้วยค่ะ ไปกันที่ไต้หวันค่ะคุณผู้ชมคะที่ประเทศเนปาลเป็นเรื่องราวของชาวไต้หวันนะคะหน่วยกู้ภัยของเนปาลเนี่ยไปพบนักเดินป่าหนุ่มสาวเป็นชาวไต้หวันสองคนหลังทั้งคู่หายสาบสูญเข้าไปในภูเขาห่างไกลระดับความสูง สองพันหกร้อย เมตรเหนือน้ำทะเลใกล้กับเทือกเขาหิมาลัยทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเนปาลหายไปกี่วันคุณผู้ชมกว่า สี่สิบเจ็ด วันค่ะแต่มีเพียงแค่คนเดียวที่รอดชีวิตนะคะนั่นก็คือคนคนนี้แหละค่ะนายเหลียงเชิงอยู่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขณะที่นางสาวหลิวเชินชุนเนี่ยเป็นเพื่อนสาวอายุ สิบเก้า ปีเสียชีวิตเพียงแค่ สาม วันก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะพบและเข้าให้การช่วยเหลือค่ะ นายเหลียงเชิงอยู่บอกว่าขณะนี้เนี่ยตอนนี้คือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงกาฐมาณฑุนะคะหมอที่ให้การรักษาบอกว่าเขาสูญเสียน้ำหนักในร่างกายถึง สามสิบ กิโลกรัมเนื่องจากไม่ได้รับประทานอาหารที่เพียงพอแล้วก็พูดได้เชื่องช้าและตอนที่หน่วยกู้ภัยพบเขาเนี่ยคือศีรษะของนายเหลียงมี มีเขาเรียกว่าโหลเนี่ยคล้ายๆเหาอะคุณผู้ชมจำนวนมากด้วยนะเกาะอยู่ขณะที่เท้าข้างหนึ่งก็มีหนอนชอนชัยจากบาดแผลที่ได้รับขณะเดินป่าแต่ตอนนี้ถือว่าอาการปลอดภัยแล้วค่ะ ไปกันที่ข่าวกีฬากันบ้างนะคะเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านอัดบริสเบนรอสามประตูต่อศูนย์พร้อมการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึก เอ เอฟ ซี Champions League เป็นครั้งแรกค่ะ ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันสิบเจ็ด รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดที่ ห้า เมื่อวานนี้นะคะระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดกับบริสเบนรอครึ่งแรกนาที สามสิบเจ็ด ค่ะกิเลนผยองขึ้นนำก่อนจากลูกโหม่งของซิสโก้คิมิเนสพร้อมจบ สี่สิบห้า นาทีแรกด้วยการนำของเมืองทอง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ กลับมาครึ่งหลังนะคะทั้งสองทีมผลัดกันบุกค่ะและกว่าจะเป็นประตูได้ต้องเล่นกันถึงนาทีที่ แปดสิบสอง ค่ะคุณผู้ชมจากชนาธิปสงกระสินนะคะที่โชว์ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นทีมเยือนเข้าเขตโทษยิงโล่งๆกิเลนนำสองต่อศูนย์แบบนี้แหละค่ะ ถัดมาอีก ห้า นาทีนะคะธีรศิลป์แดงดาค่ะยิงปิดกล่องช่วยให้เมืองทองเปิดบ้านชนะบริสเบนรอไป สาม ประตูต่อศูนย์พร้อมการันตีผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะคะกิเลนผยองเก็บเพิ่ม สาม แต้มเป็น สิบเอ็ด แต้มจาก ห้า นัดที่ยังไม่แพ้ใครเลยขณะที่คาชิมะอันเลอร์ มี เก้า แต้มนะคะโดยทั้งคู่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและเกมสุดท้ายค่ะเมืองทองจะบุกเยือนคาซิม่าในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้เพื่อที่จะหาแชมป์กลุ่มนะคะส่วนบริสเบนรอจับมือตกรอบไปพร้อมกับอุสถานฮุนไดค่ะ ส่วนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะที่เพิ่งจบลงไปเมื่อ สี่นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เก็บ สาม แต้มสำคัญได้สำเร็จนะคะหลังบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซอริร่วมกรุงลอนดอนได้แบบหวุดหวิด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์สเปอร์ต้องรอถึงนาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะคะกว่าจะได้ประตูจากการยิงไกลของคริสเตียนอิลิกเซนมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์ก และจากชัยชนะในนัดนี้ก็ทำให้ไก่เดือยทองมี เจ็ดสิบสี่ คะแนนจาก สามสิบสาม นัด รั้งอันดับ สอง ตามเดิมนะคะแต่ว่าคะแนนไล่จี้เชลซีทีมจ่าฝูงเหลือ สี่ แต้มเท่านั้น ส่วนคริสตัลพาเลซมี สามสิบแปด คะแนนจาก สามสิบสี่ นัดอยู่อันดับ สิบสอง ของตารางค่ะ ไปกันที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในเช้าวันนี้นะคะประเด็นใหญ่ก็ดูแล้วเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ค้าประเวณีนะคะ ไทยรัฐและข่าวสดนะ เล่นประเด็นเดียวกันเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกกับการจับแท็กซี่ข่มขืนนางงามค่ะคุณผู้ชมเมืองไทยเฉาอีกนะโชเฟอร์แท็กซี่หื่นกามค่ะลวงนางงามนางแบบสาวชาวบราซิลขึ้นแท็กซี่จากหน้าสนามบินดอนเมืองไปทำร้ายร่างกายแล้วข่มขืนเสร็จกิจทิ้งไว้กลางทุ่งนาเปลี่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะชาวบ้านไปพบเหยื่อในสภาพสะบักสะบอมรีบพาส่งโรงพยาบาลตำรวจเช็คกล้องวงจรปิดทุกจุดก่อนตามไปตะคุบไอหื่นด้านหน้าบ้านย่านปากเกร็ดแฉคนร้ายเคยติดคุกคดีข่มขืนและเพิ่งที่จะพ้นโทษออกจากคุกมาไม่นานค่ะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่ Daily News และคมชัดลึกเช้าวันนี้ยังคงเป็นเรื่องแก๊งเฉาเฉานะคะจอจะเพิ่มแก๊งกามเฉาชงย้ายด่วนผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้ากรุแม่เหยื่อผวาบิ๊กข้าราชการโทรเคลียร์โรคพึ่ง ดี เอส ไอ ขอความคุ้มครองนะคะด้านบิ๊กป๊อกโทบี้ผู้ว่าสายตรงตำหนิเป็นพ่อเมืองไม่รู้เรื่องค้ามนุษย์ได้อย่างไรนะคะประเด็นรองเนี่ยจะเป็นรูปด้านบนของคมชัดลึกนะคะใหญ่ครึ่งหน้าเลยทีเดียวที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะเป็นสุดยอดท่องเที่ยวค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมสภาการท่องเที่ยวโลกครั้งที่เจ็ดที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะไปต่อกันที่มติชนเช้าวันนี้ค่ะประเด็นใหญ่เป็นเรื่องของเรือดำน้ำที่เห็นด้านบนได้ละค่ะรุมจี้ทบทวนใหม่เรือดำน้ำไม่คุ้มด้านอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะระบุว่าเคยสั่งเบรกซื้อไปแล้วนะคะไปกันที่ Post Today ค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้เป็นเรื่องสหรัฐบีบคู่ค้ารอบสองอ้างความมั่นคงจำกัดนำเข้านะคะสหรัฐเตรียมใช้มาตรการจำกัดนำเข้าอุตสาหกรรม เซมิคอนดักเตอร์ต่อเรืออลูมิเนียมซึ่งถือว่ากระทบต่อการส่งออกของไทยนะคะปิดท้ายกันที่หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเช้าวันนี้พาดหัวใหญ่เตือนลงทุนวันคอยค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อลงทุนเก็งกำไรสกุลเงินดิจิทัลระบุว่ายังไม่มีประเทศใดรับรองวันคอยใช้ชำระหนี้ไม่ได้นะคะคลังเผยอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายฉ้อโกงด้วยมีโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปีปรับ ห้าแสน บาทแม้ยังไม่พบข้อร้องเรียนผู้เสียหายจากการลงทุน นี่ก็เป็นภาพรวมหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในเช้าวันนี้ค่ะ ไปกันที่หน้าหนึ่งเว็บไซต์ในต่างประเทศกันบ้างนะคะว่ามีประเด็นอะไรกันบ้างค่ะเริ่มกันที่ ซี เอ็น เอ็น นะคะรัฐบาลของนายโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยแผนร่างนโยบายด้านภาษีซึ่งก็เน้นหนักไปเรื่องของการลดเพดานภาษีของผู้มีรายได้สูงโดยจะลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาระดับสูงสุดจากเดิมบอกว่าอยู่ที่ร้อยละ สามสิบเก้าจุดหก ลงมาเป็นร้อยละ สามสิบห้า แล้วก็ลดฐานภาษีจาก เจ็ด อัตรามาเป็น สาม อัตรานะคะแต่ว่าแผนร่างนโยบายภาษีใหม่ก็สร้างข้อกังขามากมายให้กับสสพรรครีพับลิกันแม้ว่าจะเป็นพรรคที่ครองเสียงข้างมากก็ตามค่ะไปกันที่เว็บ อาร์ ที ของรัสเซียนะคะสหรัฐทดสอบการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปที่ไม่มีการติดตั้งหัวรบไมนิวแมนสามจากฐานทัพอากาศแวนเดอร์เบิร์กในมลรัฐแคลิฟอร์เนียเพื่อที่จะแสดงศักยภาพและความแม่นยำของกองทัพสหรัฐในฐานะที่เป็นมหาอำนาจทางนิวเคลียร์นะคะขีปนาวุธลูกนี้ค่ะคุณผู้ชมมีพิสัยการยิงอย่างน้อย ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตรมีความเร็วกว่า สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าสามารถเดินทางจากกรุงมอสโกของรัสเซียถึงสหรัฐในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีค่ะปิดท้ายกันที่ Straits Times นะคะจีนเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ที่ผลิตขึ้นเองในประเทศเป็นลำแรกท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาคที่ทวีความรุนแรงความตึงเครียดต่อเนื่องจากวิกฤตนิวเคลียร์เกาหลีเหนือนะคะเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่นี้ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการและทางการจีนยังคงต้องพัฒนาระบบที่ใช้ในการขับเคลื่อนและตรวจวัดกระแสน้ำเพิ่มเติมนะคะคาดว่าเรือจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมทดสอบการใช้งานได้ภายในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไปดู Wake Up Highlight นะคะคุณผู้ชมจะได้ติดตามบทวิเคราะห์กันอย่างเต็มอิ่มมีประเด็นอะไรกันบ้างค่ะเวทีปรองดองค่ะโดยกระทรวงกลาโหมเชิญพรรคการเมืองกลุ่มการเมืองและภาคส่วนต่างๆที่เคยเข้าให้ความเห็นทบทวนข้อเสนอในรอบสุดท้ายก่อนจะส่งมอบคณะกรรมการชุดต่อไปค่ะ ส่วนอีกประเด็นนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันคดีค้ามนุษย์แม่ฮ่องสอนหากหลักฐานชัดเจนโยงข้าราชการหน่วยงานอื่นก็พร้อมดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะคะขณะที่ตำรวจภาคห้ามั่นใจหลักฐานขยายผลถึงผู้ใดเกี่ยวข้องได้ก็ต้องมีความผิดแล้วก็มีการลงโทษในทันทีค่ะปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ต้องจับตามองกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมจับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาค่ะหรือว่าบอสทายาทเจ้าของเครื่องดื่มชูกำลังต้องเข้ารายงานตัวกับอัยการนะคะในคดีขับรถชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นประเด็นที่ต้องจับตาในวันนี้ค่ะ ทั้งหมดคือช่วง Top News นะคะกลับไปที่คุณศศิพงศ์ค่ะ
ครับขอบคุณพัสวีนะครับ ไม่รู้ว่าบอสวันนี้จะมาหรือเปล่าเนาะ ครับ
โอ้โห
หลายครั้งต่อหลายครั้งกันนะครับ
จำ จำมาไหมแต่ว่าเชื่อได้ว่าไม่ใช่แค่ใน Thai เนี่ยต่างประเทศดูแล้วสื่อต่างประเทศต้องเกาะติดประเด็นนี้ว่าดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรด้วย
ครับขอบคุณพัสวีนะครับ
ค่ะ
ครับนี่เป็นหนึ่งในประเด็นที่เราจะต้องติดตามกันนะครับรวมถึงช่วงหน้านะครับไล่เรียงกันหลายเรื่องเลยนะครับมาตั้งแต่เรื่องของเรือดำน้ำเรื่องของการดักฟังก็เป็นประเด็นร้อนล่าสุดด้วยเหมือนกันนะครับรวมไปถึงกรณีที่มีการจะพิจารณากฎหมายควบคุมสื่อนะครับเดี๋ยวเราต่อสายไปที่คนที่ มีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าจะอย่างไรต่อไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากโดยเฉพาะในแวดวงสื่อสารมวลชนนะครับพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามใน Wake Up News ทาง Voice ที วี ครับ
บีทาเก้นไลท์น้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่าย